สวัสดีครับทุกๆคน
นี้มันก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ปัญหาในเรื่องของน้ำหนักหน้าท้องมีห่วงยางนะครับสัดส่วนไม่กระชับ
เอลไม่เอสนะครับ
ก็ร่างกายไม่ฟิตไม่ firm นะครับด้วยเจ้าตัวนี้เลย
นนจะบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นไฟเบอร์ที่แบบว่า
มาแรงมากตอนนี้เรากล้าพูดได้เลยว่ามาแรงมากเพราะว่ายอดขายของเรานะครับเดือนนึงหลายแสนกล่องมากๆนะครับเราใช้ไฟเบอร์ธรรมชาติ
เป็นน้อง Jelly Fiber นั่นเองนะครับ
ใส่ผงบุกลงไปด้วยนะครับเพื่อที่จะลดความหิวลดความอยากนะครับผมแนะนำให้กินช่วงเย็นหรือว่าก่อนนอนนะครับ
มันกินง่ายแค่ไหนมันชงง่ายแค่ไหนนะครับมันดื่มง่ายแค่ไหนและมันรู้สึกสดชื่นแค่ไหนนะครับ
เตรียมน้ำนะครับผมประมาณ1แก้วนะครับแล้วเราก็ใส่ผง Jelly Fiber นะครับแบบนี้เข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าน้องนะครับสามารถละลายน้ำได้เร็วมากๆเลยนะครับนี่เลยเราใส่เข้าไปเลยนะครับเห็นไหมขนาดยังไม่ได้คนนะน้องก็ละลายแล้วนะครับแบบนี้เลยนะครับ1ซองต่อ1แก้วนะครับสีน้องสวยมากนะครับและไฟเบอร์ของเรานะครับผสมกับ mixed berry นะครับแท้ๆนะครับผมทั้ง7ชนิดนะครับแล้วเราก็คนๆน้องหน่อยเดียวนะครับแล้วเราสังเกตตามขอบแก้วหลังจากที่เราคนนะครับทุกคนสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีผงบุกนะครับเริ่มเกาะตัวนะครับ
นี่เลยคืออีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้เรานะครับ
ลดความอยากเพราะว่าผงบุกมันจะไปใหญ่ในกระเพาะอาหารของเราทำให้เราเนี่ยมีความอยากน้อยลงเราก็จะไม่กินเพิ่มมากขึ้นถูกต้องไหม
ใครที่เคยกินน้ำผลไม้
นะครับแบบแปรรูปกับน้ำผลไม้แบบสดๆจะรู้เลยว่ากลิ่นจะต่างกันรสชาติต่างกันของเราเนี่ยคือกลิ่นแบบสดชื่นและ
mix berry นะครับจากธรรมชาติ
หมดแก้วแล้วจะบอกว่าอร่อยมากๆสดชื่นมากในเรื่องของระบบขับถ่ายดีมากเลย
ให้หน้าท้องของเรานะครับยุบเอวของเรา S นะครับ
ใครที่ปัญหาในเรื่องของพวกนี้นะครับผมเราช่วยได้จริงๆตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะครับและถามว่ากล่องนึงราคาแพงไหม
290 บาทเท่านั้นนะครับ
เราแนะนำเลยเจ้า Jelly Fiber ตัวนี้นะครับ
1 ซองเห็นผลแน่นอน 5 ซองนะครับลด 1 กิโลแน่นอนนนการันตีนะครับ